ไปด้วยกันเลยจ้า เข้ามานั่งรถได้เลย วันนี้นะคะจะพาไปทำงานนะจ๊ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้พาเข้าไปในการถ่ายทำจริงๆ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังเรื่องมาตรการอยู่ ก็เลยไม่สามารถที่จะพาเข้าไปดูการถ่ายทำได้ แต่ว่าจะพาไปดูว่าระหว่างไปถ่ายทำไลฟ์สไตล์ของซาร่าเป็นยังไง ตั้งแต่ก่อนถ่ายจนถึงหลังถ่ายนั่นเองนะ ช่วงเช้าเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เราต้อง build energy ตัวเองก่อนที่จะไปทำงาน เอาพูดตรงวันนี้ทำงานทั้งวันเลย พูดถึงการขับรถดีกว่า ทุกครั้งก่อนไปทำงานเราต้องเตรียมตัว ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหน จังหวะว่างจะเป็นจังหวะที่คิดเยอะใช่ไหมแทนที่เราจะไปคิดให้เครียดแล้วก็คิดให้ขำไงก็เลยต้องคิดมุกแทน อย่างตอนนี้เราขับรถใช่ไหมเราขับรถเราต้องใช้พวงมาลัย แต่ถ้ามีเธออยู่ในใจใช้อะไรก็ได้ ขับรถระวังหลงทาง ขับนานๆระวังหลงเธอ เอ้ยอันนี้ได้ ตอนนี้นะเรากำลังจะถึงแล้วนะ เดี๋ยวเรามีเวลานั่งชิลๆอีกสักแป๊บหนึ่งก่อนที่จะไปทำงานกัน จังหวะมา เออโอฮะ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 โอฉันก็ไม่รู้ว่าวันนี้มันทำอะไร แต่ว่าวันนี้ฉันต้องไปทำงาน บอกตรงๆเลยว่าไร้สาระมาก แต่ชอบ อย่าไปคิดมากเลย คิดมากไม่ดี คิดถึงซาร่าดีมากจ้ะไอ้ ตุบตุบไป โอเค เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำงานนะคะ วันนี้เราก็ต้องมาทำตัวให้กระปรี้กระเป๋ากันก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าซาร่าเตรียมตัวยังไงนะคะ แต่ตอนนี้ขอไปซื้อกาแฟก่อนนะจ๊ะ ซาร่าก็จะไปหาที่นั่งเตรียมตัวในการที่จะไปถ่ายทำงานในวันนี้ค่ะโอเค วิธีการเตรียมตัวในการไปทำงานนะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการนั่งสมาธิไปออกกำลังกายบ้าง แต่วันนี้จะมานั่งคิดมุกดู เพราะว่าวันนี้เราต้องเตรียมมุกไปเยอะเหมือนกัน เจอหนุ่มๆเยอะ น้องออฟกันอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยว้าวนะ เจอพี่พุทธ เจอซานิ เจอฟอย อุ้ยแต่ละคน เอาเป็นว่าขอทำการบ้านก่อน โย เอาละค่ะ แค่นั่งแป๊บเดียวนะคะ ก็ต้องใช้สมองเยอะมากๆเลย เพราะเวลาไปทำงานเนี่ยซาต้องมีมุกเผื่อเอาไปกันตาย เวลาที่จะแบบไปถ่ายรายการอะไรอย่างเงี้ย เวลาเรา dead air เราจะได้มีตัวช่วยในการเล่นมุกทัน นี่ อันนี้คือเคล็ดลับนะทุก ซึ่งมุกที่เตรียมไปวันนี้ก็จะมีมุกเกี่ยวกับแซวหน่อยมุก LL หน่อย เช่นแบบรักเรียนมันก็ดีรักพี่มันก็โอ อันนี้เป็นมุกจิบแบบเด็กๆนะคะ แต่วันนี้เรามากินกาแฟก็เลยเกิดไอเดียมุกเกี่ยวกับกาแฟขึ้นมาได้ อย่างเช่น ชีวิตไม่ต้องอะไรมาก แค่มีเธออยู่ในใจก็พอ ไม่ใช่ คนละเรื่องเลย กาแฟที่ว่าหอมยังไม่น่าดมเท่าหัวเธอ
ถ้าเธอไม่สระผมล่ะ
ถ้าเธอไม่สระผมฉันว่าแทนที่จะดมหัวเธอฉันไปดมกาแฟดีกว่า ก็คือเล่นๆไปก่อน นี่คือเป็นเทคนิคมุกของซาร่าค่ะ มุกแถนะคะ หรือจะเป็นมุกแบบร้องเพลงอย่างเช่นแบบอยู่ๆก็แต่งแรปขึ้นมาได้ในขณะที่แบบเราใช้สมองตลอดเวลา เฮ้ย ฉันได้เพลงเลยนะ ชงชงวนวนอยู่กับกาแฟ งองอแงแงแค่อยากให้เธอแคร์กาแฟหรือว่าแก่ฟ้าที่น่ากิน จริงไม่จริงก็ลองมาชงให้ฉันชิม เอ้ย เฮ้ยมีโปรดิวเซอร์ที่ไหนติดต่อทำเพลงได้นะคะ เดี๋ยวหนูแต่งเพลงให้ ช่วงนี้หลาย ๆ คนก็คงจะติดตามซาร่านะคะว่าซาร่าเริ่มกินอาหารวีแกนอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ก็จะค่อนข้างเลือกคัดสรรของกินหน่อยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ระหว่างทำงานเนี่ยมันก็จำเป็นมาก ๆ เลยที่ต้องมีขนมขบเคี้ยวบางทีมันหายากไงซาร่าก็เลยจะมีขนมพกติดตัวไปด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าของกินเล่นของซาร่าคืออะไร ช่วยได้จริง ๆ เอาละตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราต้องเข้าไปทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยวขอไปเตรียมตัวก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันจ้า
Watch.
เติมสิ่งดีๆ แล้วไปต่อกับ Pocky Wholesome บิสกิตแท่งโฮลวีตอบกรอบ สูตรเฉพาะของป๊อกกี้ ลิ้มรสสัมผัสนุ่มละมุนลิ้นของครีมช็อกโกแลต พร้อมเกล็ดอัลมอนด์แท้ในทุกคำ เติมพลังกับความหวานอมเปรี้ยวนิด ๆ จากโยเกิร์ตบลูเบอรี่เข้มข้น พร้อมเกล็ดบลูเบอรี่แท้เต็มๆคำ เติมสิ่งดีๆ แล้วไปต่อกับ Pocky Wholesome
Finna go deep.
ในระหว่างพักกองนะคะ ถ้าเกิดรู้สึกเมื่อยล้าหมดพลังเนี่ยซาร่าก็จะได้ Pocky Wholesome นี่แหละที่มาช่วยเติมพลัง ชาร์จแบตเตอรี่ร่างกายตัวเองทำงานได้คล่องสมองแล่นไปต่อได้ทั้งวันเลย
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young
และนั่นก็คือ 1 วันกับการทำงานของซาร่านะคะ ต้องขอขอบคุณ Pocky Wholesome มากเลยที่ช่วยมาเติมพลังให้กับซาร่าเติมสิ่งดีๆ แล้วไปต่อกับ Pocky Wholesome ค่ะ